เมื่อไหร่ใช้ there is หรือ there are เทคนิคง่ายๆ เราจะใช้ there is บวกคำนามเอกพจน์หรือคำนามนับไม่ได้ ซึ่งคำนามเอกพจน์มักจะนำหน้าด้วย a หรือ an ส่วน there are จะใช้กับคำนามพหูพจน์ที่มักจะลงท้ายด้วย s es หรืออยู่ในรูปพหูพจน์ เช่นคำว่า children ตัวอย่างประโยคแรก คำนามที่ตามมาคือคำว่า different opinions opinions ตรงนี้มี s เพราะฉะนั้นเป็นคำนามพหูพจน์หรือ plural noun ดังนั้นตรงนี้ต้องใช้ are ส่วนประโยคที่สองมีคำนามคือคำว่า concrete evidence evidence ตรงนี้เป็นคำนามนับไม่ได้ หรือว่า uncountable noun ดังนั้นเหมือนกับคำนามเอกพจน์เลยก็คือจะต้องใช้กับ is ลองมาดูแบบฝึกหัดสามประโยคนี้กันว่าจะเติม is หรือ are ประโยคแรก คำนามที่ตามมาคือคำว่า a growing concern จะเห็นว่ามี a อยู่ข้างหน้า ดังนั้นคำนี้เป็นคำนามเอกพจน์ใช้กับ is ส่วนประโยคที่สองคำนามที่ตามมาคือคำว่า various factors ปัจจัยที่หลากหลาย factors จะเห็นว่ามันเติม s อยู่ ดังนั้นตรงนี้เป็นคำนามพหูพจน์ ก็ต้องใช้กับ are ส่วนประโยคสุดท้ายคำนามที่ตามมาคือ a considerable amount ก็คือมี a อยู่ข้างหน้า เพราะงั้นตรงนี้ควรจะใช้ is หรือ are ลองคอมเมนต์ตอบกันดูนะคะ ทริคนี้สามารถนำไปใช้สอบ IELTS Writing กับ Speaking ได้ด้วย แต่ถ้าใครที่อยากติวแบบจัดเต็มตั้งแต่ปูพื้นฐาน Grammar ไปจนถึงตะลุยโจทย์ IELTS โฟร์ Skills แนะนำติวกับ KruJeab IELTS เลย มีทั้งคอร์สปูพื้นฐาน Grammar คอร์ส IELTS โฟร์ Skills มีหนังสือให้พร้อม มีตัวช่วยมากมายที่จะช่วยอัพคะแนนให้ได้ Band เจ็ดบวก รวมไปถึงมีบริการตรวจประเมิน Band IELTS Writing ให้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจก็แอดไลน์หรือทักแชทหาแอดมินปรึกษาฟรีได้เลยนะคะ
Open Durian. Yay!